สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันไหน ลืมวันลืมคืนแล้วนะ เรามาวิ่งที่สวนหลังบ้านนะคะ แล้วก็มานั่งพัก มานั่งพักแก้หืดหอบ <laughs> สักประมาณ 2 นาทีนะ รู้สึกว่ามันธรรมชาติที่เงียบมากแล้วก็สวยมากนะ ก็มานั่งดูมอสที่ติดตามต้นไม้เก่าๆแบบเนี้ย มันมีความสุขมากนะทุกคน คืออยากจะบอกว่า เรารู้สึกว่าการที่โควิดมันมา มันก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสีย มันก็มีข้อดีของมัน คือว่า ข้อดีของมันที่เราเห็นนะตอนนี้นะ <laughs> ไม่พูดถึงแบบไม่มีงานทำไม่มีเงินนะ ก็คือว่าทุกอย่างอ่ะมันหยุดอยู่กับที่มาก มันทำให้เราอ่ะ มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น มีเวลา ทบทวนเรื่องราวต่างๆ มีเวลาดูสิ่งต่างๆที่มันเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเรา เช่น ลม เสียงสายน้ำ เสียงคนวิ่ง อะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นเสียงที่แบบบางทีเรามัวแต่โฟกัส สิ่งที่เราต้องวิ่งตามหามัน แต่สิ่งพวกเนี้ยคือมันอยู่แล้วให้เราหยุดที่จะฟังมัน เข้าใจไหม <laughs> นี่อยู่บ้านนานประสาทน่าจะเริ่มกินก็เลยแบบว่า มีตรรกะชีวิตเยอะขึ้นก็ เรารู้สึกได้ว่าสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุและผลของมันเนาะแบบ แล้วเราก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าธรรมชาติน่ะมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะสมดุลธรรมชาติของมันเองอะอะไรที่มันเยอะเกินไปอะไรที่มันน้อยเกินไป สมดุลธรรมชาติมันก็จะจัดสรรให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็ทำให้ทุกคนแบบอยู่กับบ้าน เยอะขึ้นแล้วก็มลพิษทางอากาศอะไรเงี้ยก็น้อยลงอย่างแบบ รถไฟเครื่องบินก็ไม่มีใครบินกันแล้วใช่ไหมอากาศมันก็ดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อะไรกันคือถ้าผลตามธรรมชาติคือมันดีขึ้นมากแต่ถ้าแบบผลทางเศรษฐกิจอะมันก็แย่ลงแต่เราก็ เขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับทุกวันก็จริงๆวันนี้เป็นวันที่1 เมษายนนะ เราควรที่จะถึงไทยได้แล้วนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยแพลนไว้ว่า <coughs> จะถึงไทยประมาณวันที่1ตอนเที่ยงนะแต่ก็มาวิ่งเล่นอยู่สวนหลังบ้านแทน ก็ไม่เป็นไรสถานการณ์ดีขึ้นก็คงจะได้เจอกันใหม่นะเมืองไทยอยู่ที่นี่ก็อย่างที่บอกมันก็ยังดีตรงที่ว่ารัฐบาลเขาก็ยัง มีอะไรมีกำลังที่จะช่วยประชาชนเต็มที่อะนะก็ไม่อยากจะเข้าเรื่องการเมืองแต่มันก็ ไหนๆก็เข้ามาแล้วเข้าหน่อย <laughs> ก็อยาก เขาเรียกว่าอะไรเอาสวนมาให้ดูนี่มานั่งวิ่งอยู่สวนหลังบ้านก็ลมเย็นๆวันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะไม่หนาวมากด้วยนะประมาณ10 องศาเท่านั้นเองนะคะก็ฝากความคิดถึงแล้วก็ เป็นห่วงทุกคนนะแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะอยู่รอดปลอดภัยกับโควิดที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย